ณยังจำภาพที่คุณยังเป็นเด็กตัวน,น้อยได้หรือเปล่าตอนเป็นเด็กความฝันของเราไม่มีขีดจำกัดพวกเราเป็นอิสระพวกเราไร้เดียงสาพวกเราเคยงอแงเด็กต้องการทดลองและฝันที่จะทำสิ่งต่างๆโดยไม่คำนึงถึงผลที่จะตามมามา,มากนะพอเมื่อใจิตใจที่ปราศจากสิ่งปรุงแต่งมันก็เป็นหัวใจที่ไร้เดียงสาที่ทอความเป็นไปได้ไม่มีที่สิ้นสุดแต่เมื่อเราโตขึ้น เราเริ่มมีข้อจํากัดในตัวเองข้อจํากัดหลายอย่างถูกกําหนดโดยสังคมแต่เราไม่ควรละทิ้งความฝันของเราไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตามข้อจํากัดหลายอย่างมักมีเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจที่เราคิดขึ้นได้ในภายหลังเสมอทําไมเราไม่พยายามเป็นเหมือนพวกเขาแทนที่เราจะคิดเกี่ยวกับคนอื่นแล้วความฝันของเราละ่ะอยู่ตรงไหน เราได้อยู่กับความฝันของตัวเราหรือเปล่าหากเราทุกคนสามารถพัฒนาความกระตือรือร้นต่อชีวิตเราได้ชีวิตเราก็มีความหมายมากขึ้นเส้นขอบฟ้าเป็นข้อจำกัดหรือเปล่าอย่าก,กลัวในสิ่งที่กําลังจะมาถึงให้ตั้งสติและสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ยอมแพ้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็าตามมุ่งมันทํางานหนะักและหาวิธีที่ไปสู่เป้าหมายของคุณถ้าหากคุณปิดใจ ไม่มีอะไรทดแทนการทำงานหนักและความยืดหยุ่นของคุณได้คุณทำดีที่สุดแล้วไม่จาเป็นต้องจดจอ่อคาดหวังกับสิ่งตอบแทนอย่างสุดตรงทำต่อไปและคุณไม่ควรเบียดเบียนสิ่งใดและท้ายที่สุดวันหนึ่งคุณจะรู้ว่าคุณบรรลุเป้าหมายได้จริงและสิ่งที่คุณหวงแหนอย่างแท้จริงก็คือการเดินทางที่สวยงามที่คุณมีวันหนึ่งคุณจะพบว่าคุณไม่ต้องการแลกกับอะไร คุณจะรู้ว่ากฎธรรมชาติเข้าที่ของมันเองและธรรมชาติเชื่อมโยงกันอย่างไร้เงื่อนไขคุณได้รับลมพัดเย็นๆแสงแดดฟรีโดยไม่ต้องใช้เงินซื้อหรือเปล่าใช่แน่นอนคุณได้รับสายฝนฟร,ฟรีมีน้ำเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตคุณหรือเปล่าคุณได้นำเงินไปซื้ออากาศหายใจหรือเปล่าเราได้มันฟรีจากธรรมชาติมาโดยตลอด กุญแจสำคัญของสิ่งนี้ก็คือการกระหนักว่าหากมีข้อจำกัดใดๆคุณก็มีวิธีที่จะเอาชนะมันได้เสมอดังนั้นอย่าปล่อยให้อะไรมาหยุดการบรรลุสิ่งที่คุณต้องการเพราะข้อจำกัดทั้งหมดในชีวิตของคุณถูกกำหนดขึ้นมาเอง All limitations social symbols. s impose audiobook by Dr Michael Shen Clinical psychologist PhD. Doctor of Philosophy.